มีตัวไหม โอ้ดิ้นอยู่นะครับ ดิ้นอยู่ครับ อืม โอ้มีตัวเยอะด้วยเต้ นู่นเนาะ โมไปด้วยครับนี่ครับได้น้อยนึงครับ ก็ไม่น้อยนะครับได้มือนึงอยู่ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อนะโมสายป่านะครับ วันนี้ก็ พานะโมกับพา แฟนนะครับไปดักกุ้งกันนะครับ วันนี้ใช้เหยื่อเป็นคืออาหารปลาดุกนะครับแล้วก็ลำครับผม ก็จะมีไข่เป็ด แล้วก็
ไม่ไปเล่นน้ำ
ซอสหอยนะครับวันนี้
ไม่เล่นหรอก
วันนี้จะเป็นเหยื่อซอสหอยนะครับ
จากน้ำ
เพราะว่าซอสหอยเนี่ยมันก็จะมีความคาวอยู่นะครับ
ไม่เหรอ
ครับ
จากน้ำมันเจ
ฮะ
จากน้ำ
ดักนะไปไป
ตักน้ำอะไรลูก
ไปดักกุ้งกับพ่อป่ะ
ไป
ไปปะ
ไป
ไปเหรอ
ยังยังอยู่แย่
โอเคไปครับเดี๋ยวเราไปดักกุ้งกันดีกว่า
โอเค
อย่างแรกนะครับ เราจะดักตรงนี้ครับ
ไม่เหรอ ไม่รู้ชาจูด
ครับ
ไม่รู้ชาจูด ยาม ยามมาแล้ว ยามคน
<laughs> ไอ้หยามาแล้ว
หลามเหรอ
ไอ้หยามาแล้วอะครับ
ก็
มา
อาหารให้มันลอยไว้อยู่แค่ แค่รูทางเข้านะครับ มันก็จะ ดีหน่อยครับนี้คิดว่านะ
แม่หมิว
ครับ
มาทางนี้ แม่หมิว
ครับ
มาทางนี้
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
ไหน ไปอยู่ตรงนั้น ป้า
โอเคครับหลังที่สามเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเราไปดักที่ตรงกกไม้นู่น อันนี้เป็นแปดช่องนะครับตะข่ายแปดช่องไปเดี๋ยวเราไปนู่นกัน เราไป
น้ำมันตัวด้วย น้ำมันตัวเล็กใน
ครับ
น้ำมันตัวเล็กเล็กนี้
ครับ
ไม่ไป
เออ
ไม่ไปไม่คุณได้ได้นะ
<laughs> นี่นะคะ ลูกชายน้องนโม เดินตามป๊าป๊ามาด้วย
สี่หลังแล้ว นี่หลังที่ห้าเดี๋ยวเราจะไปดักที่คุ้มนู้นนะครับ
ไปครับเดินครับ
ไปลูกชายเดินตามพ่อมา
ไป
ไม่รู้จะ
ครับ
ไม่ไปน้ำมัน
ครับ
ไม่เหมียวจะมานี้
ไปไปไป นู่นนู่นไปตามป๊าป๊านู่นป๊าอยู่นู่น
แม่เหมียว
ป๊าอยู่นู่น
มาแม่เหมียวบ้า
ไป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 
บ้า บ้า น้ำ
โอ้ลุยน้ำเลยไปกลับบ้านกันลูกไป
โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคครับเสร็จแล้วครับห้าหลัง ตอนนี้เราดักเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวตอนเช้าเรามายามกันนะครับ แต่ตอนเช้าจะมาคนเดียว เพราะว่าเมียคงตื่นไม่ทัน
เช้าแล้ว เดี๋ยว เราไปลุ้นกันนะครับ ว่า กุ้งจะติดดีไหม พอดีพ่อละโมเปลี่ยนสูตรเหยื่อนะครับ คือเอาน้ำมันหอยใส่ไปด้วยนิดหน่อย เพิ่มความคาวนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูว่ามันจะติดดีไหม ไปครับ ไปดูหลังแรกกันเลย หลังแรกอยู่ตรงนี้ครับ โน่นหลังที่สองหลังที่สามสี่ห้าอยู่ตรงนู้นครับ เอามาห้าหลังเมื่อวานนี้มากับลูก กับแฟนครับ น้ำลดลงเยอะเลยนะครับ พอดีเขาปล่อยน้ำ ครับไม่ได้เอาอะไรเทินเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน หลังแรกนะครับ ดูครับ มีตัวไหม โอ้ดิ้นอยู่นะครับ ดิ้นอยู่ครับ ดิ้นอยู่ครับโอ้ติดดีครับ ติดครับหอยก็ติดเยอะ หอยติดเยอะมากเลยครับผม ไปครับหลังเดี๋ยวไปลุ้นหลังสองครับหลังแรกติดดีอยู่ เดี๋ยวเราไปดูหลังสองกันอุ้ย นี่หลังที่สองครับผม อาหารลอยอีกแล้วนะครับ ขนาด ใช้หินถ่วงแล้วนะครับ หลังที่สองครับ นี่ โอ้โห ตัวเริ่มครับกุ้ง นี่ครับเห็นไหม นี่ครับโอ้โห ตัวยังใหญ่เลย นี่หลังที่สามครับ ดักไว้ปิ่มปิ่มมุ้งนี้นะครับ น้ำลดลงเยอะเลยครับ อืม ลอยน้ำมันลงมาที่ดำๆนะครับ เขาปล่อยน้ำแล้วครับ หลังที่สามครับรอลุ้นกันครับ โอ้ นี่ครับ หลังที่สาม มีอยู่ครับ นี่หลังที่สามเยอะหน่อย โอ้ ใช้ได้ครับใช้ได้ ไปดูหลังที่สี่กันครับ อืม หลังที่สี่ใช้ได้ครับผมอุ้ยโอ้ย หักแล้ว อะไรอ่ะ ไวจัง มันหนักหอย หอยมันติดเยอะ ไป เดี๋ยวไปลุ้นหลังสุดท้ายครับน้ำตื้นมากเลยหลังสุดท้าย น้ำมันลดลงเยอะ อืมดู น้ำยุบเยอะมาก แสดงว่าเขาปล่อยน้ำเยอะนะครับ อืม โอ้มีตัวเยอะด้วยเต้ นู่นเนาะ มีตัวใหญ่ๆครับหลังที่สี่ใช่หลังที่ห้า โอ้ สุดยอดครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปเท ไปเลือกกุ้งกันก่อนครับ ก็ไม่น้อยนะครับ ได้มือนึงอยู่ ได้หลายขีดอยู่นะครับ
จากปูกับพ่อ
มุ้งแค่ห้าหลังนะครับ เดี๋ยวกำลังสั่งเพิ่มอยู่ ไซส์ใหญ่ๆครับนิ้ว แม่จ๋าลองจับตัวใหญ่ขึ้นดู เยอะนะ ตัวใหญ่ๆ
เยอะเยอะ แต่เมื่อวานนี้จะได้เยอะกว่านี้ตัวใหญ่
อืม
ตอนนี้ได้ใหญ่มาก
อืม
สองสามขีด
เนี่ยครับ กุ้งฝอยไซส์ใหญ่ๆ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยว ไปทำกับข้าวกันครับ แต่ว่าวันนี้กับข้าวไม่ได้ถ่ายนะครับ เดี๋ยวจะรีบไป กดจองหวยนะครับ วันนี้วัน ตรงกับวันที่เขากดจองหวยนะครับผม แล้วก็ไปรับหวยด้วยที่ไปรษณีย์ครับ เพื่อจะเอาไปขาย
พอน้ำหมูขึ้นกรุงเทพแล้ว
โอเคครับ คลิปนี้ก็ต้อง ขอจบ แต่แค่นี้นะครับ เพราะว่า จะต้องไปให้ทันเวลานะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ พ่อนะโมนะครับผม คลิปต่อไปเดี๋ยวพ่อนะโมจะ ซื้อ มุ้งดักกุ้งแบบนี้มาเพิ่มอีกนะครับ เยอะๆ มันจะได้ดักทีนึงมันจะได้เยอะๆนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ